สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Fartooth นะครับ Fartooth จะเป็นตัวละคร sniper สาย Deadeye นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่มีระยะยิงที่กว้างนะครับ ตามภาพซ้ายล่างนี้นะ ไปดูกันที่ความสามารถนะครับ ตัวละครนี้ ในส่วนของ trait ของ Deadeye ก็คือทำให้โจมตีศัตรูที่มีค่าพลังป้องกันน้อยที่สุดก่อนเสมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบสองคม ถ้าศัตรูที่มี Defense เยอะเดินหลุดมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะหลุดไปได้นะถ้าใช้ Fartooth มาเล่นนะ ดูที่ Talent นะครับ Talent แรก หาก Fartooth ไม่โดนโจมตีเลยนะครับ ในระยะเวลา สิบ วิ จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Talent ที่สอง เมื่อเปิดใช้งาน skill ตัว Fartooth จะตกเป็นเป้าของศัตรูน้อยลงนะครับ นั่นแปลว่าถ้าในระยะโจมตีของศัตรูมีตัวละครอื่นอยู่ในระยะ ศัตรูเนี่ยจะหันไปโจมตีตัวละครอื่นก่อนนะครับ และการโจมตีของ Fartooth จะไม่สนหลบหลีก ของ ศัตรูนะครับ หลบหลีกกายภาพนะ เพราะหลบหลีกกายภาพนะครับ แต่ตัว Fartooth ก็ตีเป็นกายภาพอยู่แล้วนะครับ นะเวลาที่เปิดใช้งาน skill นะครับ เพราะงั้นไอ้ตัวที่มันหลบเยอะๆ หลบสูงๆเนี่ย เอา Fartooth มาเล่นก็ได้นะ เปิดใช้งาน skill ก็คือยิงยังไงก็โดน โดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มาดูกันที่ skill นะ skill หนึ่งหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้นะครับ เอส พี ตั้งต้น สิบ ใช้ เอส พี สามสิบเก้า ระยะเวลา skill สามสิบห้า วินาที ที่รู้เจ็ดเมื่อกดใช้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบห้า หน่วยนะครับ แต่ skill นี้ก็ไม่ได้นิยมกันนะครับ เป็น skill ที่มีโดยทั่วไปของตัวละครนะครับ มีหลายตัวละครก็จะมี skill นี้กันส่วนมากนะ ต่อมานะครับ skill สองหลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ เอส พี ตั้งต้น ยี่สิบเอ็ด ใช้ เอส พี สี่สิบ ระยะเวลา skill สามสิบเอ็ด วินาที เมื่อกดใช้เนี่ยที่เลเวลเจ็ดนะครับ จะทำให้การโจมตี ระยะจะ เปลี่ยนเป็นทั้ง map ได้ โดยที่มีเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ศัตรูจะต้องถูกบล็อก ศัตรูจะถูกบล็อกอยู่จุดไหนของ map ก็ได้นะครับ Fartooth สามารถยิงใส่ศัตรูนั้นได้นะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย เก้าสิบ หน่วย ทำให้ skill นี้เนี่ยก็มีคนเล่นนะครับ เอาไป combo กับสาย summon ที่สามารถ summon วางลงในสนามจุดไหนก็ได้ เอามาบล็อกศัตรูแล้วเอา Fartooth skill สองยิงใส่ศัตรูตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นลูกเล่นหนึ่งที่เล่นได้นะ ต่อมานะครับ skill ที่สามหลอด skill เด้งเอง หลอด skill เด้งเองเป็น skill กดใช้ เอส พี ตั้งต้น เจ็ด ใช้ เอส พี ยี่สิบสี่ ระยะเวลา skill สิบเจ็ด วินาทีนะครับ ที่เลเวลเจ็ดเมื่อกดใช้เนี่ยระยะโจมตีจะเปลี่ยนไปเป็นด้านหน้าตัวเอง แต่ว่า ระยะไม่สิ้นสุดนะครับ นั่นแปลว่า จะเป็นเส้นตรงแถวเดียวด้านหน้าตัวเอง แต่ระยะสุดขอบจอเลยนะครับ โดนหมดทุกตัวนะ โดนคือตีเป็นหมู่ด้วยนะครับ โดนหลายตัวได้ ที่รู้ว่าเจ็ดเมื่อกดใช้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยอยู่นอกระยะโจมตีปกติของ Fartooth ก็คือตรงจุดนี้นะครับ สี่ช่องด้านหน้าของ Fartooth คือระยะโจมตีปกติ ถ้าเป็นช่องที่ห้าขึ้นไป damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็นะ ทำให้แรงขึ้นอีกถ้าโจมตีศัตรูที่อยู่ไกลออกไปนะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ เปิดได้จากกาชาเท่านั้น แล้วก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะออกแนวเฉพาะทางนะครับ เพราะงั้นผู้เล่นทั่วไป สามารถข้ามได้เลยนะครับ ตัวละครนี้ไม่จำเป็นต้องปั้นมาใช้เลยนะ แต่สำหรับใครที่แบบอาจจะเป็นสายชอบลุกเล่นเยอะๆนะครับ ตัวละครนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ในการทำให้เล่นสนุกขึ้นได้นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation ให้เลือกเป็น skill สามนะครับ
警戒は怠らないわよ。その誇り、守るために。
มาถึงก็รอลง Fartooth เลยนะครับ
ターゲットが視界から消えちゃうのは嫌よね。
ลงได้เลย แล้วก็ ลง เดอะเนียวนะครับ
援護する。この力。
ทีนี้
ターゲットが視界から消えちゃうのは嫌よね。
รอนะครับเมื่อมีศัตรูที่เป็นสไนโผล่มาเปิดใช้งาน
私がついてる。
skill ได้เลยนะ
風がざわめいてる。
พอเห็นเส้นแดงปุ๊บก็เต็มเลงได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเคลียร์สไนไปแล้ว
隙あり。
ต่อไป เราจะรอให้
もっと早く動けるわ。
มีไอ้ Candle Knight นะครับ หรือว่าไอ้ อัศวิน เทียนเนี่ย
風よ。
เดินเข้ามาระยะ
対一、
ครับ
それとも
ก็เปิดใช้งานได้เลย
本戦闘中、
พอมันเดินมาตรงกลางก็เปิดใช้ได้เลยนะครับ
余計な言葉は不要だ。
เพราะเราต้องเคลียร์ไอ้ตัวเนี้ย ก่อนที่มันจะร่ายเสร็จ ไม่งั้น อาจจะมีแตกพ่ายได้นะครับ
心配無用。
見えなくなっちゃった？
อันนี้ตายไม่เป็นไรนะ ตายไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรารอให้มีสไนเดินไปอีกนะ
この一撃で。
うん、
ไล่ออกมาปุ๊บก็กดยิงได้เลยนะครับจะเห็นว่าระยะมันแบบสุดขอบจออย่างที่บอกนะ
戦闘中に余計な言葉は不要だ。
แล้วก็เป็นอันจบนะครับ
ご命令に背かず、
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับ
なんとか敵を打ち果たせ。
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ
大げさすぎる。